สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องการมี่ Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่การได้ห่างหายการรีวิวของกินไปนานนะคะ ก็ได้เวลาที่จะกลับมารีวิวกันสักทีนะคะ โดยของกินที่การจะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือแสดง Pringles นะคะ <laughs> คือแบบว่าทำไมอะ Pringles ก็ขายอยู่แล้วใช่ปะทั่วไปในท้องตลาดอะ แล้วจะมารีวิวทำไม นั่นน่ะดิมารีวิวทำไม <laughs> คืออยากจะบอกว่านะคะ Pringles ที่เราเคยกินกันใช่ปะมันก็จะมีขวดสีแดง ที่เป็นรส original ค่ะและรสต่อมานะคะก็คือเป็นรส sour cream และหัวหอมใช่ปะก็คืออันเนี้ยมันก็จะเป็นกระป๋องสีเขียวๆอย่างนี้ใช่ปะคือการอะชอบกินรสนี้มากๆเลยนะคะคือเอาง่ายๆนะคะคือการอะเดินเข้าไปที่ห้างสรรพสินค้าใช่ปะแล้วการก็ไปซื้อเจ้าตัวเนี้ยคือรส sour cream และหัวหอมใช่ปะแล้วคือประเด็นน่ะ ก็ไปหยิบมาอีกหนึ่งกระป๋อง แล้วแบบไม่ได้อ่านไง ว่ามันคืออะไรรสอะไร แล้วก็แบบคิดว่ามันเปลี่ยนเห็นปะมันเขียนว่า new look ใช่ปะก็คิดว่ามันเปลี่ยนคอลเลกชันใหม่ฉันก็แบบว่าอยากได้2อันที่แบบสีมันแตกต่างกันไงรส sour cream และหัวหอมเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ที่ไหนได้นะคะเจ้ารสตัวนี้นะคะคือรสลาบนะคะเพราะฉะนั้นได้ของแปลกมาจะไม่รีวิวก็ไม่ได้แล้วปะก็ต้องรีวิวแหละ ค่ะ โดยเขาเขียนไว้ว่า Thai Favorite นะคะก็คือรสลาบเนี่ยก็แสดงว่ามันจะต้องเป็นอาหารของโปรดของคนไทยนะคะเขาก็เลยนำมาทำเป็น Pringles นะคะในรูปแบบของแบบมันฝรั่งทอดกรอบอะ มันแปลกปะล่ะแปลกก็ต้องรีวิวไงถูกปะ ค่ะไม่รอช้านะคะเดี๋ยวการจะแกะแล้วก็กินให้ดูนะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไง นี่เตรียม อันนี้ทาก็แอบเปิดดมไว้แล้วนะคะก็เลยแบบแกะง่ายนิดนึง หลังจากที่ดมนะคะการมีความรู้สึกว่ามันก็จะเป็นแบบกลิ่นของ Pringles อะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิม นี่ ค่ะหลังจากที่การนะคะได้ทานเจ้าตัว Pringles รสลาบไปแล้วนะคะการมีความรู้สึกว่าพอกัดเข้าไปนะคะกลิ่นแรกเลยสัมผัสแรกที่ได้ก็คือรสชาติของมันฝรั่งทอดของ Pringles นะคะคือ มันรู้เลยอะว่าแบบเนี่ยมันคือรสชาติทอดของ Pringles อะแล้วพอทานไปสักพักนะคะมันจะมีความรู้สึกว่ามันได้กลิ่นเครื่องเทศแล้วก็ มีความแบบเหมือนจะเปรี้ยวมะนาวนะคะแต่ก็ไม่ได้เปรี้ยวถึงขั้นจี๊ดจ๊าดขนาดนั้นนะคะมันเหมือนเปรี้ยวแบบกลมกล่อม แบบไหม สุดยอดอะ คือมันก็ได้ความแบบเหมือนเป็นเครื่องเทศของไทยเรา ผสมกับมันฝรั่ง Pringles มันดีอะต้องลองนะคะ คือไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าการที่ฉันหยิบผิดมา มันก็ทำให้ฉัน ได้ชิมรสชาติที่แปลกใหม่นะคะ โดยที่การไปซื้อมานะคะ ก็คือการไปซื้อมาที่ซุปเปอร์ของโลตัสนะคะ ตอนนี้เขากำลังลดราคานะ เหลือแค่กระป๋องละ 39 บาทนะคะ คือถูกมากๆอะ จริง ในสมัยก่อนที่การเคยซื้อนะ โอ้โห กระป๋องละ 60 กว่าบาทแน่ Pringles อะ แต่ตอนนี้เหลือ 39 ไง ก็เลยซื้อได้ 2 กระป๋อง สุดยอดปะ สุดยอดจริงนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันมาดูนะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ช่องการมี่ Channel คงต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ได้ลองชิมเจ้าตัว Pringles รสลาบนะคะ แล้วมีความรู้สึกยังไงก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้ล่างเลยนะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ช่องการมี่ Channel คงต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้ เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดถูกใจนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามปะ ลืมอีกแล้วอะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดถูกใจนะคะ แล้วก็ติดตาม การพูดผิดใช่ปะ?